ผมไม่ได้กลัวนะผมไม่กลัวได้ไงถูกจับใครจะดูลูกแลลูกเมียก็ไม่ต้องออกมาไงก็ดูแลลูกเมียคุณไป ก็ดูแลลูกเมียคุณไปไง ก็ต้องกลัวถูกแล้วนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเวลาคุณกับเมียคุณตายนะลูกคุณจะอยู่ยังไงผมก็แค่อยากจะรู้แค่นั้นเองนะ ใครจะดูแลต่อลูกคุณคุณมีปัญญาหา ทรัพย์สมบัติให้ลูกคุณอยู่ไปโดยที่พวกเขาไม่ต้องทำอะไรไปตลอดชีวิตไหมกูถามมึง ฮะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณกลัวนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่คุณแม่งส่งต่อให้คนรุ่นหลังว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะมันจะกดจะขี่ยังไงก็ช่างแม่มันลูกเอาชีวิตรอดไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่มันกำลังจะสอนลูกคุณไง ทุกคนกลัวยอมรับ หมดแหละพระก็กลัวผี ตำรวจก็กลัวผี หลักการคล้ายๆกันนะครับพระเขาจะทำยังไงให้หายกลัวผีเขาก็ไปสวดนั่งบริกรรมนั่งอะไรกรรมฐานของเขาในป่าช้ามั่งในวัดในป่าคนเดียวมั่ง ตำรวจสร้างความกลัวยังไงเข้าไปเซ็นชื่อในห้องอาบศพมั่งนู่นนี่นั่นมั่งก็ ทุกคนก็มีชุดสร้างความกล้าให้ตัวเอง คนจะกลัวมันก็กลัวมันต้องไม่อ้างนั่นอ้างนี่ไม่ต้องอ้างลูกอ้างเมียบอกเลยไม่ต้องอ้างนะครับ กูก็มีลูกมีเมียเหมือนกัน สุดท้ายก็ต้องบ้านแตกสลายขาดเพราะเราไม่ได้สนใจอะไรเราก็สนใจก็ว่า ถ้าทุกคนมาช่วยกันนะ ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันภาระมันก็ได้ไม่ต้องไปตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่งไงนี่แม่งเอาแต่มุดหัวหมดเนี่ยฮะจะให้ว่ายังไง เรากำลังพูดให้คนกล้านะครับ กลัวแล้วไม่ต้องมาเสอะพิมพ์กูบอกมึงแล้วนะครับอายเขาเปล่าๆนะนอนเย็ดกันไปนะพรุ่งนี้ก็หาอะไรแดกค่อยๆคิดกันครับลูกมึงจะมีเงินเรียนหนังสือจะมีเงิน จ่ายค่าเทอมปีหน้าจะอยู่ยังไงพ่อแม่มึงจะอยู่ยังไงจะได้รับเงินสวัสดิการคนแก่ 3,000 ไหมไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจหดหัวอยู่ในบ้านนะทำมาหาแดกไปทำมาหาแดกไปนะ คอยรอคอยผู้ชนะอย่างเดียว รอคอยผู้ชนะเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะครับ อันนี้พูดถึงกรณีนะเมื่อมีการลุกฮือคือคนยิ่งเยอะ มวลชนยิ่งเยอะเราก็ยิ่งปลอดภัย มวลชนมันน้อยเราก็ยิ่งสุ่มเสี่ยงต่อการถูกจับกุมคุมขังมันมีอยู่สองกรณีถึงบอกไงเวลาคนมันเยอะๆน่ะ คนกลัวๆแบบไอ้ที่มาพิมพ์เมื่อกี้มันก็จะกล้ากันเองโดยอัตโนมัติเอาวะเพื่อลูกเพื่อหลานน่ะคุณต้องมีฐานความคิดแบบนี้ก่อน ส่งต่อมรดกวัฒนธรรมใหม่ให้ลูกหลานคุณต้องมีแนวคิดแบบนี้ก่อนถ้าคุณมีความคิดแบบว่าไอ้เหี้ยขอครอบครัวกูรอดลูกเมียกูรอดแค่นี้พอละคนอื่นช่างแม่มันภาษาทุก็อยู่ไปสุขนิยมไปนะไม่ได้ว่าอะไร อยู่กันแบบเห็นตา อยู่กันแบบเห็นแก่ตัวตามที่สังคมแม่งออกแบบให้คุณเป็นแบบนั้นน่ะ นี่แหละ พลเมืองแบบนี้แหละที่ชนชั้นปกครองมันต้องการสร้างความกลัวแล้วคุณแม่งก็เป็นเหยื่อไง เป็นเหยื่อ กลัวแม่งนั่นแหละเหี้ยไม่กล้าจะหือจะอือกลัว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 มีลูกมีเมียกลัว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  ก็ ขอให้คุณได้รับอานิสงส์จากการที่ บุพการีคุณส่งต่อความกลัว ตามนั้นนะครับนะ ตามนั้นนะ ถูกต้องป้าปุ้ยออกไปเยอะๆนะครับ นะ ทุกคนกลัวหมดผมก็กลัวนะครับไม่กลัวจะหนีทำเหี้ยอะไร แต่การหนีมันก็เป็นการต่อสู้ชนิดหนึ่งครับ มีลุกมีรับมีลุกมีรับนะ มีขยับมีขยายมีเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ไปได้กูก็ไปอย่างอื่นนะครับ พูดไม่ได้ผลก็อาจจะไปให้ความอบอุ่นให้ความอบอุ่นไม่ได้ผลก็อาจจะไปพึ่งน้ำจากเขื่อนก็แล้วแต่คนเราก็คิดไปเรื่อยแหละ เราต้อง มีจุดหมุดหมายนะครับนะ ว่าจริงๆแล้ว ต้องการจะส่งต่อวัฒนธรรมใดให้ลูกหลานนะครับเหมือนที่เรามานั่งบ่นกันเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมานั่งลี้ภัยติดคุกติดตารางน้องๆติดคุกติดตารางเข้าคุกออกเป็นว่าเล่น เพราะคนรุ่นก่อนหน้านี้มันไม่ทำเหี้ยอะไรไง อย่างนี้เราก็พูดได้ไงหรือคุณอยากจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวอีก30 ปีนะรุ่นไอ้ขุนทองไอ้เหี้ยพวกนี้มันไม่ทำเหี้ยอะไรไปทำให้กูต้องมาออกมาเรียกร้องอะไรมันเนี่ยเดี๋ยว มันก็ด่ากันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแบบนั้น เพราะเราไม่สามารถ ตกผลึกให้มันเป็นสามารถรวบรวมใจให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้เพราะ เหนือสิ่งอื่นใดเราไม่สามารถจะบอกว่าเฮ้ยศัตรูจริงๆของเราแม่งใครกันแน่ตกลงนะครับ ทุกวันนี้ยังมีส้มแดงมาเป็นทะเลาะกันเองทั้งๆที่ไม่ใช่ศัตรูกันทั้งๆเป็นผู้ถูกกระทำด้วยกันอันนี้ก็ สิ่งบิดเบือนหนึ่งละ วัฒนธรรมการสมยอมก็ดีวัฒนธรรมเกรงใจก็ดีวัฒนธรรมอะไรก็ไม่รู้ล่ะเรา ติดอยู่กับ ความเป็นบุญเป็นคุณนั่นแหละความเป็นรัฐอุปถัมภ์มันทำให้ความเชื่อรัฐอุปถัมภ์หนึ่งแล้วก็ไปใช้ความเชื่อในชุดความคิดของ การนับถือศาสนาก็ดีนะครับ ก็ต้องมีการ กตเวทิตากตัญญูอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ต้อง ชดใช้เป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินเป็นหนี้กษัตริย์ชุดต่างๆเหล่านี้ทุกวันนี้มันได้ถูกลบล้างล้มล้างไปเยอะแล้วมันเปรียบเทียบกับ200ปีก่อน100ปีก่อน50ปีก่อน แน่นอนมันย่อมมีความแตกต่างกันเสมอนั่นแหละนะครับสายลมแห่งการเปลี่ยนผ่านทิศทางแห่งการปฏิวัติประชาชน ใครจะว่าฝันว่ายังไงก็ตามแต่ประเทศนี้มันต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างโดยเร็วนะครับ มันไม่ใช่ความฝันมันเป็นความต้องการ อย่างที่มันควรจะเป็นอย่างที่มันควรจะมีไอ้เหี้ยนะครับ ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของประชากร ไอ้ห่า เป็นเหี้ยอะไรเกิดมาก็เอาแต่ยากจนยากจนเป็นพ่อเป็นชาวนาลูกมันก็เป็นชาวนาอยู่นั่นแหละ มันเป็นยังไงมันไปติดไปขัดตรงไหนทำไมรัฐถึงไม่สามารถจะดูแลไล่เงินไปติดอยู่นะเราก็พยายามจะ เนี่ยทำให้มันไอ้นี่กันไปได้ นะ นะ เราก็ได้ทำได้แต่ด่าพวกมันแบบนี้จะสำเร็จตอนไหน เราต้องทำมากกว่านี้ไม่ใช่สู้อยู่แค่นี้แล้วคุณรู้ได้ไงผมสู้อยู่แค่นี้คุณรู้ได้ไงอ่ะ คนฟังลงถนนน่ะเขาลงถนนจริงแล้วคุณไปอยู่ที่ไหนสมพงษ์8 ริ้ว คุณไปลงบ้างหรือเปล่า คนหน้างานทั้งนั้นเนี่ยคนที่มาฟังไฟเย็นนะยกเว้นคนที่อยู่ต่างประเทศผมตีให้ เกินครึ่ง เขาไปชุมนุมกันมาเนี่ย เห็นไหมล่ะ เกินครึ่ง เดี๋ยวมันก็บอกต่อกันไปต่อกันไป นะ สื่อหลักต้องอยู่ข้างพวกเราแล้วมันอยู่ไหม แล้วมันอยู่ไหมมันไม่อยู่ไงมันไม่กล้าอะไรทำยังไงเราก็ต้องพูดให้มันกล้าไงพูดให้มันเป็นตัวอย่างยิ่งสื่อหลักไม่พูดเราก็ต้องยิ่งหาหนทางในการพูด แล้วยังไงล่ะ ก็ทำอยู่นี่ไงก็มาทำควบคู่กันไปได้ พูดถึงสถาบันให้เป็นเรื่องปกติมันก็ทำกันได้นะครับคนจะลุกคนจะฮือคนจะลงถนนคนที่เขาจะอยากจะแสดงออกมากกว่านี้เขาก็ทำกันไปไง เขาไม่ได้กลัวเหมือนคุณคุณอย่าเอามาตรฐานของตัวเองความกลัวของคุณเนี่ยไปบอกให้คนอื่นอันนี้มันคิดแบบอะไรคิดแบบคนกลัวไง นะ แล้วทำยังไงล่ะพูดแล้วสภาพัฒน์มาอะไรจะทำยังไงล่ะไม่เรื่องในสภานะ มันมีอีกเยอะแยะมันไม่ได้มีแค่ในสภานะครับขอให้คุณสู้เถอะนะครับ ไม่ใช่มานั่งด้อยค่าทำอะไรได้ไปมากกว่านี้เดี๋ยวคุณแม่งก็แถไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอผมอธิบายอย่างนี้คุณแม่งก็แถไปโน่นไปสภาอีกดูสิไอ้เหี้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะไปสภาชิบหายก็คุยเรื่องลงถนนนี่อยู่เนี่ย กลัวว่าจะเป็นไอ้เฟรมนั่นแหละ มันจะมีชุดส้นตีนส้นตีนแบบนี้แหละ มาได้ มาพยายามแบบนั้นแหละนะ เหมือนจะหวังดีนะครับไอ้เหี้ยเหมือนจะหวังดีนะครับ ใครจะพูดก็พูดไปใครพลาดใครพูดมากกว่านี้ก็พูดนะครับ ข้อสำคัญอย่าเอาแต่กลัวนะครับจนไม่มีไอเดียจะทำอะไร จะมีไอเดียจะทำอะไรแม้จะทั้ง อะไรอ่ะจะแจกใบปงใบปลิวโจมตีพวกมันจะมีแมสเสจส่งข้อความไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์ไปติดคอพวก ไปให้พวกมันเห็นเราต้องมีแมสเสจแบบนี้เยอะๆนะ มันต้องมีแบบนี้เยอะๆก่อนนะครับเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยใบปลิวเหี้ยอะไรวะทั่วบ้านทั่วเมือง แบบแค่เนี้ย ไม่เห็นจะเสี่ยงเหี้ยอะไรเลยคุณยังไม่ทำเลย เอามาบอกว่าเอาแต่ด่าเอาแต่ด่าทำได้แค่นี้ทำได้มากกว่านี้กูก็ทำมากกว่านี้ก็บอกมึงแล้วไงทำได้แค่นี้ก็ทำไปก่อนนะครับดีกว่าไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ วันๆเอาแต่ สร้างความกลัวสร้างความหวาดหวั่น ใช่ไหมล่ะ คุณพี่หกห้าวสวัสดีนะครับคนที่มาฟังเนี่ยสำนักนักสู้ทั้งนั้นต้องประกาศให้ใครรู้ได้เลยสมพงษ์แปดริ้ว หรือว่าเขาส่งมายั่ว คนคิดแบบนี้มันมีคนคิดแบบนี้มันมีนะครับ อันนี้ มันมีจริงๆนะ เฮ้ยให้เขาทำงานก่อนสิให้เขาทำงานพวกมึงจะมาพูดอะไรใจร้อนพูดถึงเรื่องถนนอะไรเนี่ยเห็นปะ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่ ขณะเดียวกันแล้วก็ พูดในทำนองที่ว่าถ้าผู้แทนของพวกคุณ เป็นอะไรไปนะไอ้เหี้ยอย่าไปยอมมันนะนู่นนี่นั่นนะไอ้เหี้ยนี่ก็บอก ให้เขาทำงานก่อนนู่นนี่นั่นก่อนนี่นะ ก็เรียนรู้กันไปควบคู่กันไปมันทำได้นะครับมันทำได้นะครับ คุณไม่ต้องไปแยกอะไรมาขนาดนั้นหรอกจับตาไปด้วยขึ้นไหวไปด้วยหึ่มหึ่มใส่มันไปด้วยนะครับ เฮ้ยกูมองมึงอยู่นะว่าอย่างน้อยกูต้องแสดงออกแบบนี้ให้มันเห็นดิ กูจับตาดูมึงอยู่นะ แล้วก็ต้องส่งแมสเสจส่งความไม่พอใจให้มันเห็นนะครับ อย่าให้มันเหมือนที่ผ่านมานะครับ นะ <laughs> ก็คงจะนั่นแหละนะดูแล้วคงจะปีดาแล้วแหละสมพงษ์ แต่ข้อดีของพวกมันนี่ก็คือมันพูดแทนสลิมทั่วไปได้ไง มีคนคิดแบบนี้อยู่นะครับมันมีสลิมหน้าโง่เป็นถึงหมอเป็นถึงอะไรแม่งเสพแต่ท็อปนิว เสพแต่พวกเคี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนที่ลิ้มท็อปนิวน่ะโอ้โหก็แชร์ชิบหายเลยแชร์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  มันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆนะครับอย่าว่าแต่พวกหน้าซีบอกนี่เลย <laughs> นะครับคนเรานี่ไม่น่าเชื่อนะว่าโง่แล้วมันยังโง่เลยคนเป็นหมอเนี่ยเฮียมันต้องฉลาดขนาดไหนมึงถึงจะไปเรียนเป็นหมอได้แต่ไม่น่าเชื่อว่าไอ้พวกส้นตีนนี่แม่งไอ้เฮียเอ้ยจะมาฟังไอ้สนธิลิ้มกับ ไอ้ท็อปนิวกูก็เชื่อมันเลยฮะแล้วก็เชื่อจริงเอาใจเชื่อไปเราตายนะโอ้ตาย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 เนี่ยสลิมก็เป็นอย่างเงี้ยสลิมเนี่ยเป็น